โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราลองวิ่งขับ กันช่วงเวลาสักบ่าย 3 โมงนะครับผม อยู่ที่บ้านวันนี้ไม่มีงานครับ เอาไปข้างนอกกันหน่อย ดูว่า เราจะได้กันกี่งานครับ ก่อน5 โมง ลุยกันเลยครับ ใครว่าขับ Grab ไม่คุ้มหรือว่าโดน Grab เอาเปรียบยังไงนี่ผม เห็นต่างนะครับผม เพราะว่า บริษัทเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการพัฒนาแอป ไม่ได้พัฒนาอย่างเดียวแล้ว หายได้ตลอดนะครับผมเขาต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรตลอด จากประสบการณ์การทำงานที่ผมเคยทำงานด้านการพัฒนาแอปมาครับผม ก็มีการแก้ปัญหาต่างๆ ให้อัปเดต ตามความต้องการแก้ปัญหาต่างๆด้วยครับ คุ้มไหมกับค่าใช้จ่ายรายได้ที่เกิดขับจริงจังอะครับ ผมถือว่าถือเป็นงานเสริมได้ เป็นงานหลักได้ครับผม รายได้ถือว่าไม่น่าเกลียด อยู่ที่ ประสบการณ์ การเลือกช่วงเวลา สถานที่ในการขับด้วยนะครับผม มันจะบอกว่าทำไม ถึงไม่ส่ง งานให้เขาบ้างเลย บางคนไม่ได้งานเลย เพราะว่าบางทีอาจจะอยู่กับที่ก็ได้ครับ เป็นไปได้ ส่วนเรื่อง heat map อะไรมีผลหรือเปล่า ผมตอบได้เลยว่า ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เรื่อง heat map ให้ขับรถ วิ่งไปดีกว่าครับผม แต่วิ่งอย่าวิ่งเร็วครับ ค่อยๆ slow slow ไปครับ เผื่อรับลูกค้าได้ไม่เลยตำแหน่งที่ลูกค้าแชร์มา เพื่อเลยไปแล้วมันจะค่อนข้างเสียเวลาครับ ต้องขับรถวนอะไรอีก เดี๋ยวนี้ผมจะลองขับไปที่มีตำแหน่งนักท่องเที่ยวจีนเยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวที่คนมาถ่ายรูปกันเป็นสถานที่ที่ แหล่งสำคัญของประเทศไทยก็ได้ครับผม อาจจะอินมาจากละครไทย ผมจะลองดูกันครับว่าจะได้งานหรือเปล่า ก่อน5 โมงจะได้กี่งานกัน วิ่งหาค่ากับข้าวหน่อยครับวันนี้ ผมอาจจะไม่ได้แชร์หน้าแอปนะเพราะนี้ผม มีกล้องบันทึกหน้ารถ มีโทรศัพท์ส่วนตัวเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์รับงาน Grab ช่วงหนึ่ง ก็เลยยังไม่สะดวกว่าจะเอาตัวหน้าแอปมาถ่ายเท่าไหร่ตอนนี้ ผมเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube ด้วยครับ เริ่มจากการทำ ขับ Grab เนี่ยครับ ลงคลิปขับ Grab ต่อไปผมอาจจะมีการ สอนการทำสมัครอย่างไร เลือกงานอย่างไรวิ่งตรงไหนเวลาไหนนะครับผม ถือว่าวันนี้ค่อนข้าง รถติดแล้วนะครับ บ่าย 3:13 นาที ถ้าขึ้นทางด่วนได้ลูกค้าไหนผมก็จะขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็ ค่อยไปบวกมา add on เอาตอนคิดเงินของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขา เน้นเรื่องเวลาแล้วไม่ได้แบบว่าหมายเรื่องตัวค่าใช้จ่ายเรื่องทางด่วนเท่าไหร่ ทำไมถึงขับ Grab นะครับผมบางทีเพื่อนๆถามอยู่ว่าทำไมถึงขับ Grab ตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่ ก็ตอนนี้ก็กำลังหางานใหม่อยู่ครับผมหลังจากที่ออกจากงานประจำมา ก็เลยมา หารายได้ จริงๆอยากจะหาเป็นรายได้หลักครับผมแต่พอดี ค่อนข้างติดขี้เกียจนิดนึงก็เลยเป็นรายได้เสริมไป ขับไม่ได้ขับทั้งวันครับ บางทีบางวันขี้เกียจก็ไม่ได้ขับครับ วันนี้ค่อนข้างเงียบจริงๆ บ่าย 3ผมเปิดระบบมาประมาณสักตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งครับผม ตอนนี้ยังไม่มีงานเด้งมาครับจากที่บ้านผมก็เลยต้องมาวิ่งข้างนอกเอา แล้วยังไม่มีครับวันนี้ ไม่มีงานเด้งมาเลย จะเข้าเมืองก็กระไรอยู่ครับกลับมาตีรถเปล่าผมบ้านค่อนข้างอยู่ ชานเมืองนิดนึงเข้าไปในเมืองตอนนี้ก็ อาจจะกลับมาตีรถเปล่า รอลูกค้าเรียกดีกว่าครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ผมลืมเตือนเพื่อนๆจะรอมาขับ Grab Car ใหม่ๆนะครับผม เตรียมเงินทอนให้ลูกค้าด้วย บางทีเมื่อวานนะครับผมเจอเคสที่ ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด แต่ทีนี้เหมือน ผมไม่ได้พกตังเป็นเงินทอนมาให้ลูกค้าครับผม ลูกค้าก็มีแบบไม่พอกับค่าใช้จ่ายค่ารถ รวมกับค่าบริการแกร็บแล้วนะครับ ผมถือว่าอันนั้นผมเข้าเนื้อผิดความผิดผมด้วยที่ผมไม่ได้เตรียมแบบเงินทอนมาให้ลูกค้า ผมก็เลยตัดค่าเสียเวลาไปก็ ให้ค่าบริการลูกค้าไปครับผม ขาดทุนเข้าเนื้อประมาณ 40-50 บาท อันนี้เป็นข้อพึงระวังอีกงานนึงครับ เรื่องที่สองก็ เมื่อวาน ไปรับลูกค้า ชาวจีนเป็นชาวต่างชาตินะครับ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้ เป็นพิมพ์ภาษาจีนมาครับแล้วก็ใช้เป็น translate แปลเอาใน Google สรุปมาข้อความคุยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะครับผม แล้วลูกค้า สูบบุหรี่บนรถผมก็เลยแบบไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่บนรถ เขาก็แบบเดี๋ยวให้ค่าบริการอะไรอย่างเงี้ยของผมก็แบบ ไม่ได้แบบยินยอมครับผม จะให้เขาสูบเพราะว่ามันมีผลต่อลูกค้าท่านอื่นด้วยครับที่จะขึ้นรถคนต่อไป มันมีกลิ่นบุหรี่ครับ ปกติผมสูบบุหรี่ไหมผมก็สูบครับแต่ไม่ได้สูบบนรถ นะครับ ก็ต้องมีการคุยกับลูกค้าให้รู้เรื่องครับบางที เข้าใจนะครับผมว่าบางที เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็บางทีคุยก็ลำบากนิดนึงต้องใช้แบบ Google แปลบางทีแปลก็พิมพ์ถูกครับผมไม่เข้าใจกัน ตอนนี้ถึงไหนแล้ว โอ้มาถึง ตลาดพลูยังไม่มีคนเลยครับตอนนี้ ยังเงียบกริบอยู่เลยลูกค้าไปไหนกันหมด หรือว่า5 โมง ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ โทรศัพท์มันชอบเอียง ใส่พอดีไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ปรับนิดนึง ตอนนี้ผมกลับขับ Grab Car Premium นะครับไม่ได้ขับ Grab Car ธรรมดารับเฉพาะงาน Grab Car Premium อย่างเดียว เคยเจอค่าบริการถูกสุดก็89 บาทแต่ขับประมาณไม่ถึงโลครับผมไปส่งแถวพระราม 9ตอนนั้นอยู่พระราม 9ก็ ขับไปทางผ่านครับทางกลับบ้าน ก็ยากนิดนึง โอเค โรงเรียนเลิกแล้วครับ ช่วงนี้รถก็ติดนิดนึง 4 โมงครึ่ง 4 โมง ลองขับวนดูครับ ถ้าไม่มีผมว่ากลับบ้านแล้วเข้าบ้านดีกว่าวันนี้ โอเคเมื่อกี้พูดต่อถึงการ รับงานของ Grab Car Premium นะครับ ก็ต่ำๆก็ผมได้รอบประมาณ200ต่อรอบครับผมต่องาน คุ้มหรือเปล่าก็ อยู่ที่พื้นเขาเรียกว่าอะไร เส้นทางทางการวิ่งของลูกค้านะครับผม ว่ามันรถติดแค่ไหนอะไรยังไงส่วนใหญ่ผม อ๋ออีกอย่างหนึ่ง เรื่อง การดูเส้นทางครับผม เส้นทางของ Grab อะครับมันจะอัปเดตช้ากว่าตัวแอป Google Map นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ Google Map เอา เพราะมันจะค่อนข้างอัปเดตเร็วกว่า กับทางของแอปของ Grab นะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ แอป Grab เจอรถติดอะไรอ่ะมัน ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยอัปเดตแล้วก็บางที ให้เข้าเส้นทางที่แบบ รถยนต์ไม่ค่อยเหมาะครับ เข้าเป็น ของGoogle Map จะดีกว่าในการขับ Grab Car นะครับ ผมวิ่งหนึ่งวันละพันวันละพันตั้งเป้าวิ่งละพันวันละพันวันละ1,200จริงๆตั้งเป้าว่า1,500ถึง2,000ครับผมแต่ไม่เคยทำได้เลยทำได้สุดๆประมาณ1,500นะครับ แต่วันนั้นก็วิ่งเหนื่อยอยู่ วิ่งช่วงกลางคืนไม่รถไม่ติดเท่าไหร่ วิ่งไป พระราม 9บ้างรับส่งคนจีน ไปส่งลูกค้าที่นนท์บ้างวิ่งไป เข้าลาดพร้าวบ้างอีกรอบนึงก็สนุกดีครับวันนั้น วิ่งช่วงคืนรถไม่ติดสนุกดีครับ แล้วมาเจอรถติดช่วงกลางวันนี่ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน มันติดชั่วโมงหนึ่งระยะทางแค่ไม่กี่กิโลนะครับก็ ไม่ค่อยคุ้มครับ ปกติรถผมวิ่งเฉลี่ย น้ำมันใช้ประมาณสัก17กิโลเมตร17ลิตรต่อลิตรต่อ17กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ถ้ามันถือว่ามีรถติดบ้างในช่วงน้ำมันนี่ก็ถือว่า ได้อยู่ครับพอได้อยู่ แต่น้ำมันเต็มถังครั้งหนึ่ง ก็ตีประมาณ1,900ครับ เต็มถังขับได้2อาทิตย์ ถ้าวิ่งของอย่างผมนะครับไม่ได้วิ่งทั้งวัน2อาทิตย์ ชิวๆขับชิวๆครับ แต่เรื่องตรงนี้สมัครงานต้องทางผมก็ต้อง <laughs> เร่งเน้นสมัครงานไงครับตอนนี้ หางานใหม่เต็มตัวแล้วค่อยมาวิ่งเสริมอีกรอบ หลังเลิกงานเอา รถติดมากครับช่วงนี้บ่าย 3 โมง ช่วงนี้มันมีการทำรถไฟฟ้าด้วยพอดีก็ มันมีการจราจรติดขัด บ้างครับ ยังเงียบอยู่เลยครับ ผมขอเปิดระบบรถออนไลน์อีกรอบนึง ผมขับมาเนี่ยครับ ตอนนี้ จาก Member จาก Class Member ครับผมของทาง Grab ระดับ Grab นะครับ ตอนนี้ผมได้เป็น Silver แล้ว ข้อดีข้อเสียมีอย่างไรบ้าง การเพิ่ม ระดับของตัว Grab นะครับผม ถ้าเราอยู่ในช่วง Gold Platinum หรือเป็น Hero แล้วครับผม เราสามารถเลือก ตาราง fix งานรับลูกค้าได้เลย และค่ารอบที่เราจะได้ครับ ค่างานมันจะค่อนข้างสูงกว่าด้วย แต่มันจะมีกฎ เล็กๆน้อยๆครับผม เราต้องไปศึกษาเพิ่มเอาช่วงนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องปั้นให้ตัวระดับเราเป็น Gold ถึง Hero ก่อนนะครับผม ถึงจะเข้าร่วมตัวกิจกรรมตัวนี้ได้ เนี่ยครับ ปกติอันนี้ผมวิ่งรายได้อยู่ประมาณ 1,200 เนี่ยครับ 1,200 ของวันวันเดียว ขออนุญาตเข้าซ้ายนะครับ สายกล้องบังนิดนึง เพื่อนๆอยู่พื้นที่ไหนครับผมก็ ถ้าอยากจะลองขับจริงๆจังครับ แนะนำว่าให้ลองสำรวจพื้นที่ก่อนดูว่า ตำแหน่งไหนมีนักท่องเที่ยวมีอะไรเยอะครับผม ลองสำรวจพื้นที่เส้นทางดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหนมันเหมาะกับเรา standby รอส่วนไหน เน้นส่วนไหน รอรับลูกค้าส่วนไหนก็ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เราจะ ไม่ต้อง ขับวนให้ไกลจากพื้นที่ที่เราสำรวจดูแล้วไกลมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีงานแล้วผมขอ อัดวิดีโออีกรอบหนึ่ง นี่ผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ